บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดโอไมครอนรายแรกในประเทศไทย เป็นชาวอเมริกันทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย ทั้งกองกำลังเทพสตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 และเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 437 ได้เพิ่มกำลังคุมเข้มแนวชายแดนไทยมาเลเซีย เขตรอยต่อเชื่อมโยง 2 จังหวัด ทั้งจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลา ซึ่งติดกับรัฐเปอร์ลิสและรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย โดยมีการวางกำลังออกลาดตระเวนคุมเข้มครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอใน 2 จังหวัด 31 ตำบล 214 หมู่บ้าน ตั้งแต่หลักเขตแดนที่ 1 ตำบลปูยู อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ถึงหลักเขตแดนที่ 39 ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา รวมระยะทาง 206 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งทางบกและทางทะเล โดยจะออกลาดตระเวนต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน ชายแดน และการตั้งด่านสกัดแบบด่านซ้อนด่าน เพื่อป้องกันการลักลอบเดินทางเข้าออกชายแดนไทยมาเลเซียของกลุ่มแรงงานต่างด้าวและไทยที่ไม่ผ่านการคัดกรองโควิด -19 ซึ่งในมาเลเซียก็พบผู้ติดเชื้อโอไมครอนแล้วเช่นกัน